อ่ะพอพูดถึงแม่ๆแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดประเด็นแบบร้อนมาก
ร้อนโซเชียล
ร้อนโซเชียลมากๆแชร์กันตึมนะครับ
มากๆใช่
ต้องบอกว่าวิวาห์เดือดกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อแม่เนี่ยพาลูกสะใภ้เนี่ยนะฮะบุกไปยังงานแต่งของลูกชาย
ค่ะ
เพื่อที่จะทวงถามว่าทำแบบนี้ทำไมเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
อืมนี่นะฮะก็คือช็อตที่คุณแม่นะครับเข้าไปที่งานแต่งของลูกชาย
อืม
อันนี้นะครับคือภรรยาที่มีทะเบียนสมรสนะครับก่อนที่จะเข้าไปภายในงานเนี่ยนะฮะเธอก็มีการพูดคุยว่านั่นนู่นนี่มีใบทะเบียนสมรสอยู่
สมรส ค่ะ
แล้วก็มางานแต่งเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะต้องการทวงถามว่าเออทำอย่างนี้ทำไมแล้วก็
ซึ่งมีคุณแม่สามีเนี่ยแหละเป็นคนเดินนำเข้าไปเลยนะคะ
ที่ใช่ ครับ อ่าฮะใช่มีคุณแม่ของฝ่ายชาย
ใช
นะครั่บ เดินเข้าไปพาลูกสะใภ้คนที่มีใบทะเบียนสมรสเนี่ยนะฮะเดินเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเออนะก็มีครอบครัวอยู่แล้วทำไมไม่
ทำไมถึงมาแต่งงานซ้อนแบบนี้นะคะ
ทำอะไรให้เรียบร้อยเออทำไมถึงแต่งงานซ้อนนะครับผมอันนี้แห่ละนะครับก็เป็นเรื่องราวที่แหมพูดกันอย่างหนาหูนะครับในโลกโซเชียลซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องดูกันต่อไปนะครับว่ายังไงนะฮะเพราะว่าเห็น่ว่าผู้ชายเนี่ยก็มีหน้าที่รับข้าราชการด้วยนะครับไม่รู้ว่าผิดหรืออะไรยังไงไหมนะฮะต้องติดตามต่อไปนะครับ
ใช อืม ใช ค่ะ ผิดวินัยอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอต่อไป แต่ว่า Talk of the Town ของเรื่องนี้ก็คือว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ระหว่างเขาทำพิธีสงฆ์เนี่ย
อืม อืม
คุณแม่ก็เหมือนเข้าไปหาลูกชายเนี่ยแหละ
อืม
ไปสอบถามถามว่าทำแบบนี้ทำไมหน้าที่การงานของตัวเองจะทำยังไง
ครับ
ลูกเมียจะทำยังไง
อืม
เธอใจร้ายมากนะ แบบคุณแม่ถึงกับบอกกับลูกชายตัวเองแบบนี้เลย
คุณแม่บอกนะฮะ
แล้วก็ใช้ฝ่ามือเนี่ยแหละค่ะ ฟาดเข้าไปที่หัวเลยก่อนจะเดินออกมา
อืม
แล้วก็ทิ้งท้ายเหมือนเดิมว่า เธอใจร้ายมากนะ ทำกับลูกเมียแบบนี้ แล้วก็เดินออกมานะคะ
อืม อ่าอันนั้นก็เป็นคำพูดของคุณแม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายเจ้าสาวที่มีการแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่มีการออกมาเปิดเผยแต่อย่างใดนะครับถึงกับเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องตามต่อว่าฟังความทุกๆด้านนะนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับผมอ่ะ
ใช่ อืม ต้องรอติดตามดูเนาะว่าจะยังไง ใช่ค่ะ ใช่
พี่ทนายตั้มทนายสิทธาเขาได้โพสต์ใน
ทนายสิทธา
Facebook ด้วยนะว่า
อืม
ถ้าเขาแนะภรรย
ครับ
อ๋อ เนี่ยภรรยาหลวง
าคนที่มีคนที่มีใบ
คนที่มีใบทะเบียน
ใบสมรส
สมรส
สมรสค่ะ
ถ้าอืมไปร้องเรียนได้เลยเรื่อง
อ
อ๋อใช
ระเบียบ
๋อใช่
ไป่ร้องได้ทั้ง
ไปร้องได้แล้วก็
อ่า
ภรรยาที่แต่งงานไปร้องได้ทั้งสามี
สามี
สามี
ที่รับราชการอยู่อาจจะ
ใช
ครับ
แบบรุนแรงถึง
่
อืม
ขั้นโดนให้ออกจากราชการเลยเพราะมันเป็น
อืมเพราะ
ผิด
ผิดระเบียบ
ผิดวินัยแล้วก็เห็นเมื่อวานมีอัปเดตแล้วเหมือนกันว่าทางเอ่อภรรยาที่ถือใบทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะก็ได้มีการเข้าปรึกษากับทนายความแล้ว
วินัย อืม ครับ
แล้วก็คุณแม่สามีเนี่ย
อืม
ก็ยังอยู่เคียงข้างด้วยนะ เหมือนคุณแม่ก็รู้สึกว่าลูกชายทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม นะ
ซึ่งทางฝ่ายของภรรยาที่มีทะเบียนสมรสเนี่ยก็บอกว่าที่เธอทำแบบนี้เธอแค่ต้องการทวงสิทธิ์ของเธอแล้วก็ทวงสิทธิ์ให้ลูกๆเท่านั้นเองอ่ะ
อืม ครับอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้แล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ก็เป็น นะครับผม ครับ
เราดูคอมเมนต์กันหน่อ่ยไหม
ใช
ดู
ว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไงบ้าง
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพอทำข่าวไปไม่ใช่แค่ที่อีจันเนาะแต่ว่าทุกที่ที่มีการนำเสนอข่าวเรื่องราวเนี่ยปรากฏว่าคนค่อนข้างให้ความสนใจเยอะมากนะคะ
ถูก สนใจมากนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยก็แน่นอนละต้องเขาเรียกว่าชื่นชมคุณแม่สามีดีเด่นว่าอย่างนั้น
อืม
ยกให้เป็นแม่สามีแห่งปีเลยนะ
ครับ
ใช่
คือ คือ คือคอมเมนต์เนี่ยมีทั้งส่วนมากก็เป็นชื่นชมของคุณแม่นั่นแหละนะฮะ
อืม
แต่ว่าอีกทั้งหนึ่งก็บอกว่าเออรอฟังความทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย
รอฟังความทั้งสองฝ่าย
นะฮะ
ใช่
นี่ยกให้เป็นแม่ผัวดีเด่นสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะ
แม่ผัวดีเด่น ใช่ยกให้เป็นแม่ผัวดีเด่นสองพันยี่สิบเอ็ด
<laughs> ครับ อ่านี่มีคนคอมเมนต์นะครับในเรื่องนี้หลังจากที่เราปล่อยคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับหลวงพ่อตกใจเลย
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าคืออันนี้นอกเรื่องนิดนึงก็คือแบบว่า
<laughs> ตอนทำพิธีสงฆ์อะเนาะ ใช
หลวง
่
คนก็ไปโฟกัสตอนที่ขณะที่หลวงพ่อกำลังสวดไง แล้วก็เห็นเอยท่านก็สะดุ้งนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ไหม
หลวงพ่อท่านช่างมืออาชีพมากค่ะ กราบสี่ครั้งท่านทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ อื
อืม
อ๋อนี่วันเดียวกันเลยที่เขาไปร้องศาล
ม
ใช่วันเดียวกันวันเดียวกัน
อ่านรายละเอียด
อ่า นะฮะมีรายละเอียดใหม่ร้อนๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่วันนั้นแหละที่เขา
วันนั้นเลยวันที่
อืม
ภรรยาถือใบสมรส
คือพอวันที่หลังจากออกจากงานแต่งงานของสามีแล้วอะค่ะ
อือหือ
ทางภรรยาที่มีใบทะเบียนสมรสสะใภ้เนี่ยแหละทางสะใภ้กับคุณแม่ก็ไปร้องศาลเลยนะคะโดยมีนายอนุสรณ์อสุรพงศ์เป็นทนายความให้ก็ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด
อืม ทนาย
แล้วก็เพื่อร้องค่าทดแทนจากทางฝ่ายหญิงก็คือคนที่แต่งงานใหม่กับสามีเนาะ
ฝ่ายคนที่แต่งงานนะครับฝ่ายเจ้าสาว
ใช่ทั้งที่ยังไม่ได้หย่าขาดกันเธอเนี่ยแหละทางภรรยาที่มีใบทะเบียนสมรสเธอก็บอกว่าเรื่องอื่นเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องวันนี้มายื่นฟ้องเฉพาะการเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายหญิง
อืม ครับ ฝ่ายหญิงอือหือ
นะคะยังไม่ได้จัดการอะไรมากไปส่วนทางฝ่ายสามีก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาก็ปล่อยมาตลอด
ครับ
อืมถ้าเขากลับมาขอคืนดีก็ยากละนะคะเพราะว่าในวันที่เรารู้สึกว่าถูกเขาไม่แยแสเราเลยเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันพี่
อ่ะ อืม
อุ้ย
เขาว่าอย่างนี้นะ
คำนี้มันเจ็บหัวใจผู้หญิงนะ
เจ็บหัวใจผู้หญิงอยู่นะลูกผู้หญิงอย่างเราก็อ่ะเข้าอกเข้าใจแล้วก็คือเขาก็อยู่ด้วยกันมานานมีลูกด้วยกันแล้วตั้งสองคนเนาะก็อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อืม นะ อืม